นี่เลยครับเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับผมหลายๆท่านนะครับบอกว่าเตาของผมเนี่ยแพงมากเลยนะครับแต่ทำไมยอดสั่งจองทำเข้ามาถึงเยอะมากๆนะครับมันแพงเพราะอะไรมันแพงเพราะว่าคุณภาพนะครับผม ลูกค้าได้มองเห็นคุณภาพของเตานะครับถึงได้สั่งจองทำเข้ามาเยอะขนาดนี้นะครับผมเพราะอะไรนะครับเตาของผมก็คือจะทำจากเหล็กหนาทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับเหล็กหนานะครับและเหล็กส่วนใหญ่เป็นเหล็กอะไรครับเหล็กขาวนะครับผม ส่วน ฐานตั้งหม้อนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับผมจะเน้นเป็นเหล็กฉากนะครับมีความหนาอยู่ที่สามมิลนะครับผม เนี่ยนะครับมันก็จะสักๆนะครับแล้วก็จะมีตัวภาษาอังกฤษนะครับแบบนี้นะครับถ้าเป็นเหล็กบางไม่มีนะครับผมแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเตาที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับผม ก็มี หลายแบบนะครับหลายราคานะครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าเตาแปดนิ้วนะครับที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามาแบบตั้งโต๊ะนะครับ นี่นะครับแม่ค้าขนมจีนนะครับสั่งทำเข้ามานะครับเป็นโรงงานผลิตขนมจีนโดยตรงเลยนะครับก็สั่งเข้ามาสามเตานะครับแล้วก็ลูกค้าจากทางบ้านอื่นๆนะครับสั่งเข้ามาอีกหลายเตาเลยนะครับผม นี่นะครับก็ เน้นงานคุณภาพนะครับเหล็กที่ใช้ทำนะครับก็เป็นเหล็กหนาทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็เป็น คุณตำรวจนะครับสั่งทำนะครับแบบตั้งโต๊ะนะครับความสูงแบบนี้นะครับผมก็จัดให้ได้นะครับนี่นะครับ ส่วนอันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้ติดล้อนะครับไม่อยากยกหม้อหรือกระทะลงนะครับติดล้อได้นะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับโดยที่ไม่ต้องยกหม้อหรือกระทะลงนะครับครับเพียงแค่เรายกท้ายเตาตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องยกนะครับผม อ่ะเนี่ยนะครับ เราสามารถจุดไฟได้นะครับดึงออกไปทำความสะอาดได้นะครับโดยที่ไม่ต้องยกหม้อหรือกระทะลง นะครับผมก็จัดให้นะครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับผมพร้อมจะทำสี ส่งให้ลูกค้านะครับผม นี่นะครับก็ หน้าเตาสิบนิ้วติดล้อนะครับผมสั่งทำได้นะครับใครไม่อยาก เลื่อนเตาเข้าออกแบบลำบากก็ติดล้อนะครับส่วน ตัวนี้นะครับก็แบบพิเศษนะครับพัดลมสองตัวนะครับไม่เอาถังน้ำมันนะครับอยากจะต่อสายยางเข้ามานะครับมีก๊อกตรงนี้นะครับก็จัดให้ได้นะครับเห็นไหมครับนี่ทำได้ หลายแบบหลากหลายนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากได้เตาคุณภาพแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับก็สามารถสั่งจองทำเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเข้ามาดูงานก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะสั่งจองทำนะครับผมผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับผมอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับอยู่ใกล้กับอบตหน้าพระลานตรงนี้เลยนะครับก็เกิดจะมานะครับให้ปักหมุดมาที่อบตหน้าพระลานได้เลยนะครับอยู่แค่ตรงนี้ครับใกล้ๆไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ นี่นะครับก็ได้เตาคุณภาพแบบนี้ไปใช้งานประหยัดแก๊สไปได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสั่งทำมาได้เลยครับ